แก้วหนึ่งร้อยจ้า
วันหนึ่งลุงบอกว่า สองร้อย กว่าชามนะครับสำหรับก๋วยจั๊บลุงโด่ง เขาเรียกคลองหัวเข้
คลองลงเข้ครับ
อ๋อคลองลงเข้
ปากคลองลงเข้
ปากคลองลงเข้
เขาเรียกปากคลองลงเข้นะครับตรงนี้ มาได้เลยลุงจะขายทุกวันถ้าไม่ติดงานนอกเนาะ
ใช่ครับ แต่พรุ่งนี้หยุดหนึ่งวัน
พักผ่อนเหรอครับ
<laughs> ไอ้ไปออกงานนอกครับ ไปออกงานกฐินครับ
อ๋อออกงานนอก
รับงานนอกด้วยครับ
ครับ
ดีไม่หกแล้วรถรถ
แบบสนใจพรุ่งนี้ไปเจอกันวัดคลองโคลนได้ พรุ่งนี้ไปเลี้ยงวัดคลองโคลน
อ๋อครับ อยู่ไกลจากนี้ไหมลุง
ก็แม่กลองครับ
อยู่ไม่กองเลยนะครับ
ครับ
ทานฟรี
ทานฟรี กฐินวัดคลองโคลน
ครับ
บอกว่า งานน่ะมันติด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 กันเลยอะ แล้วเดี๋ยวมกรานะเดือนเดียวก็ห้างานไปแล้ว ไหนจะมีงานไปอีกโอ้โหสนุกเลยนี้
เราช่วยได้นะ
ที่บอกว่าเกิดก็มาตั้งแต่ สิบกว่า ไม่หลอกก็ถึงยาวด้วย แต่ที่นี่ขอโทษหน้าก็ดีเลย
นะ ให้ใกล้ชามนึงนะ
อะไร